นี่ครับพระเอกใหญ่แห่งเมืองพนมไพรครับเทพพนมครับบังที่สองครับพี่น้องครับ ตกแต่งอย่างรวดเร็วครับ เทพพนม ครับลุ้นกันชมกันเลยครับ ผลงานสิเป็นยังไงครับสิไปแบบใดพี่น้องครับเทพพนมครับสิสดใสสาบซาบ่ครับ ลุ้นกันเลยครับ เทพพนม เทพลำโตครับ เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงสอดตาแง่หู้แล้วครับสำหรับทีมงานเทพพนมครับ ลุ้นกันชมกันเลยครับ ผลงานสีสดใสสาบซาบครับเทพพนมครับ แต่งตัวอย่างรวดเร็วครับความมาตรฐานบ่ต้องพูดถึงครับสำหรับค่ายนี้ครับพระเอกใหญ่แห่งเมืองพนมไพรครับเทพพนมครับ เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยง ลงจากฐานเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทีมงานเทพพนมครับ เทพพนมครับ
ความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งครับ
สุดยอดของลำโตครับเทพพนมครับพี่น้องครับ
สามหาเท่านั้นเอง สุดยอดแล้วอ่ะ มันเกี่ยวจะจ่อได้เว้ยเกี่ยวน้อยๆจะจ่อ เออ
สุดยอดของลำโตครับพี่น้องครับลุ้นกันครับ
สวยงาม
หางดีหางดีครับพี่น้องครับเทพพนมครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ